วันเกิดปีนี้นะคะ วันเกิดของอาญาปีนี้ครบ สามสิบ ปีแล้วนะคะป๊าป๊าก็ซื้อเค้กวันเกิดให้นะคะ วันเกิดปีนี้มีพิเศษก็คือได้น้องไคโตะนะคะ มาเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ครอบครัวก็มีความสุขนะคะ ก็วันปีนี้อายาก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนให้ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ จงมีความสุขไปกับครอบครัวของอาย่าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้ที่มาติดตามรับชมช่องอาย่าบายสตอรี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกันเสมอมาแล้วก็ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ลุกขึ้นเต้น ลุกขึ้นเต้นกับโตแมงมุม น้องไคโตมักคักว่ะ แอบดูน้องไคโตะอยู่นิ่งเลยนะคะ เปิดอัน เปิดอันนี้ให้เราเบิง <laughs> สวัสดีครับ ดูใหญ่เลยเหรอลูก ดูไว้ น้องเลยชอบแปรงฟัน น้องชอบแปรงฟันนะคะ น้องไคโตะ ทำไมไม่นั่งดูดีล่ะลูก หันหน้ามาตรงๆสิครับ อืม นั่นแหละ หันหน้ามาตรงๆ อืม ว่ะบางที บางทีน้องไคโตะก็ร้องเพลงตามนะคะ ว้าว้าว้ายอยอ <laughs> เดี๋ยวหม่าม้าจะไปตำแตงนะคะ นึกอยากกินตำแตงตำซั่วนะคะ ตำซั่วข้าวปุ้นนะคะ ใส่แตงนิดนึงนะคะ ปล่อยน้องไคโตะดู แปรงฟันก่อน ปล่อยน้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ น้องอยู่ดีมากๆเลยนะคะ เลี้ยงง่ายอยู่นะคะ นี่นะคะ ขนมจีนเดี๋ยวเราจะมาต้มกันนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ อายาจะเอาขนมจีนลงต้มสักสองมัดนะคะ หนึ่งมัดไม่อิ่มนะ <laughs> เอาลงต้มประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ หนึ่งนาทีครึ่งต้มไปเลยค่ะ ก็ล้างน้ำออกนะคะ ก็แช่ในน้ำเย็นนะคะ ประมาณสองน้ำเนาะ เปิดน้ำเเย็นใส่นะคะ จับติ้วเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะสับแตงนะคะ แตงญี่ปุ่นจะไม่ค่อยแบบว่า มีในเยอะนะคะ เมล็ดจะมีน้อย เนื้อจะเยอะนะคะ รอบนี้แตงลูกเล็กมากนะคะ เพราะว่า จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว บางทีแตงก็ จะขาดตลาด เริ่มขาดตลาดนะคะ แต่ก็ยังมีขายนะคะ ลูกก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตำแตงได้พี่น้องเอ้ย ส่วนนี้อายะก็จะต้มไข่นะคะ สักสองลูก ทิ้งไว้ประมาณแปดนาทีนะคะ พริกละเอียดแล้วเราก็เอามะเขือเทศน้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ ก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าว อะไรแล้วน้องไข่โตอยู่นี่นะคะ น้องไข่โตทาเป่ากิน <laughs> ได้กินปลาแดกมาเลยว่าน้องไข่โตน วนเวียนอยู่แถวๆนี้ค่ะ ชิมเลย อืม โอเคแล้วนะคะ ใส่บักแตงลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> เรียบร้อย ไหนชิมอีกครั้งหนึ่ง อืม แซ่บนะคะ โอเคแล้ว โอ้ใครตัวอยากกินเหรอครับ อืม กินกับแคบหมูนะคะ มาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว จนว่าสิจืดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวน้องให้โตกินนม ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างแล้วเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ ไปกินด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ตำบักแตงพี่น้อง น้องไข่โตก็อยู่ตรงนี้แหละ อร่อยนะคะ ไข่ต้ม อืม อืม ของไข่โตะ บรอกโคลีนะคะ ครับ เสียงน้องไข่โตะ ขออนุญาตซดน้ำนัวก่อน อืม <laughs> เราบนเราบน บนอะไรเหรอลูก อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม อืม เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ไคโตกินอะไร อ๋ออัมปะมันดะ <laughs> ปูหนาขึ้นมาแล้ว ต้องไคโตนอนเล่นนะ อืม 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 ครับ มาทานข้าวก่อนลูก น้องไคโตกินแล้วมาม่ายังไม่กินเลย อืม อืมอืม หยอกน้องไคโตไปน้ำ เดี๋ยวเราสิเงียบเหงา ครับ อืม อืม โพน่ะอะไรเหรอลูก อืม อืม อยากดูหมาม่ากินข้าวเหรอครับ อืม อยากกินตำบักฮุงอยากกินตำแตง อร่อยครับ เอาตะเกียบมากไปใส่หรอกพี่น้อง เบิ่งเน่าในกล่อง แล้วเล่น แซ่บดีพี่น้อง แซ่บจริงๆหมดแล้วค่ะ ที่อุสุดท้ายแล้ว อืม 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 เกลี้ยงค่ะทุกคนค่ะอิ่มมากแล้วนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะใครที่อยากกินก็จัดเลยค่ะนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปให้อาย่านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ล่ำลากันไปนะคะกับ กินตำแตงนะคะ